วันนี้มีเมนูอร่อยๆดีต่อสุขภาพมานำเสนออีกแล้วครับ หมูสับคั่วน้ำปลาคั่วแห้งๆหอมๆโดยไม่ใช้น้ำมันพืชทำง่ายมากๆ ไปดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะผัดเรามาหมักก่อนสักหน่อยครับ กระเทียมตำละเอียดครับ พริกไทยครับ ใส่แป้งมันเพื่อความนุ่มเด้งสักครึ่งช้อนชาครับ ผงปรุงรสครับสัก1ช้อนชา ใส่น้ำเปล่าสัก2ช้อนครับ เสร็จแล้วคนให้เข้ากัน คั่วหมูกันต่อเลยครับนำหมูใส่กระทะเลย ใส่น้ำเปล่าไปนิดนึงครับ ผัดให้หมูสุกก่อนระดับหนึ่งพอหมูเราเริ่มเปลี่ยนสีแบบนี้ครับ เร่งไฟเลยครับ กลางค่อนไปแรงเลยครับ พอได้ประมาณนี้นะครับวิธีใส่น้ำปลาเนี่ยให้เราใส่ลงไปด้านข้างแบบนี้นะครับ มันจะโดนกระทะร้อนๆเนี่ยมันจะเพิ่มความหอมนะครับ ตัดรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อยครับกลิ่นน้ำปลา พอได้ประมาณนี้ผมก็จะใส่กระเทียมเจียวนะครับ พริกสดครับซอยแล้วก็สับ อันนี้ใครไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไม่ชอบเผ็ด สุดท้ายที่ต้นหอมซอยครับ หมูสับคั่วน้ำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดู